เป็นไงกันแน่คะ
เชิญนั่งก่อนครับ
ว่าไงคะตกลงความจริงเป็นไงกันแน่คะ
เรื่องที่คุณเกลียวไหมพูดทั้งหมดเป็นความจริงครับ ผมยอมรับผิด
แล้ววางแผนอะไรไว้บ้างไหมครับ
ผมเป็นพ่อของลูกสาวคุณเกลียวไหมครับ ผมขอโทษทุกคนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ ผมขอรับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดด้วยการยุติการทำงานในวงการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอบคุณครับ
แล้วแสดง lakorn ไปนะคะจะทำยังไงต่อไปอะคะ
ชนันไม่น่ารีบหุนหันพูดไปแบบนี้เลย
อืม น่าจะปรึกษากันก่อน
นี่ แต่ฉันว่าพวกเราเฉยเรื่องนี้กันดีกว่าว่ะ นะปล่อยมันสักพักหนึ่งให้เรื่องมันเงียบไป อีกหน่อยคนมันก็ลืมกันไปเอง คนไทยขี้ลืมจะตาย จริงไหม นะ
ใช่
พวกมึงออกไปก่อนได้ป่ะ
ฮะ
ไปสิ ฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไง
อ่ะไปก็ไปวะ
ฉันจะไปไหนอ่ะ
ฉันจะกลับกรุงเทพ
อะไรกันก็เธอตกลงกับฉันแล้วนี่ว่าเธอจะทำงานกับฉันที่เนี่ย
ฉันเสียความรู้สึกกับสิ่งที่เธอทำมากนะไหม
เธอยังเป็นห่วงมันอยู่ใช่ไหมล่ะ
เธอไม่ต้องเอามาโยงกันได้ไหมไหม เรื่องมันตั้งสี่ห้าปีแล้วนะ ฉันไม่มีความรู้สึกพิเศษกับชลันเขาอีกแล้ว
พูดได้แต่ปากหรือเปล่า
เธอไม่ได้เป็นผู้ใหญ่อย่างที่ฉันคิดเลยนะไหม ฉันไม่มีวันทำงานกับคนที่ใจแคบเจ้าคิดเจ้าแค้นอย่างเธอหรอก เธอเคยคิดถึงผลที่จะตามมาจากการกระทำของเธอบ้างไหม เธอกำลังจะทำให้ชลันกับลูกเดือดร้อน ชลันเขาไม่ได้มียายทิ้งมรดกไว้อย่างเธอนะ และอย่าลืม ว่าเด็กคนนั้นเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขแท้ๆของเธอ แค่ทิ้งเด็กโดยไม่เคยเหลียวแล มันก็แย่มากพอ เธอยังใจร้ายเหมือนเดิมนะไหม ถ้าเธอยังไม่เลิกละรานพวกเขา ฉันจะไม่กลับมาที่นี่อีก
สุตา เดี๋ยวก่อนสิสุตา สุตา
เชิญทางนี้เลยครับ
นั่งค่ะ ขอตัวเดี๋ยวนะคะ เจอเพื่อนนะคะ
ค่ะเชิญตามสบายค่ะ
ขอนั่งด้วยคนได้ไหมคะ
คุณแก้วสวัสดีครับเชิญครับ
ตามสบายค่ะ
มาเที่ยวเหรอครับ
มากับลูกค้านะคะ
คุณแก้วคงมาที่นี่เป็นประจำสิครับ
คุณจิตจะบอกว่าเรามาเจอกันที่นี่โดยบังเอิญเหรอคะ
คุณแก้วคงทราบข่าววันนี้แล้ว แล้วเรื่องที่เราตกลงกันตอนกลางวัน ก็คงต้องยกเลิกแล้วสิครับ
ชลันประกาศลาวงการแล้ว
ดวงคน บทจะตกอะไรก็ฉุดไม่อยู่ ผมเองอ่ะ ก็ไม่มีงานเข้าเลย กะว่าจะพึ่งลูก ก็ดันมีเรื่องเกิดขึ้นซะก่อน นี่แหละครับ ฝนดาวตกของจริง
จิตไม่ได้ลาวงการเหมือนลูกไม่ใช่เหรอคะ ข้อตกลงเราอาจมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเท่านั้น
แล้วตอยไม่รู้เหรอว่าจิตไปไหนอะ โทรศัพท์มือถือเขาก็ปิด พี่เป็นห่วงจิตมากเลยรู้มะ นี่ตอยถ้าเกิดจิตเขาติดต่อมาหาตอยเนี่ยนะตอยรีบโทรบอกพี่เลยนะ ขอบใจมากนะจ๊ะตอย เขาไปไหนของเขานะ
ยังดีนะคะที่น้องแพรไม่รู้ข่าว
แต่วันหนึ่งหลานต้องรู้จ้ะ เออ นี่ชลันก็ยังไม่ออกจากห้องของแม่ก็อีกแล้วจ้ะ
ค่ะ ในที่สุดเราก็ยังเป็นคนอื่นสำหรับชลันเขาใช่ไหมคะแม่ วีอยาก เป็นคนที่ได้รับฟัง คอยคอยเป็นกำลังใจให้กับเขาบ้าง ในช่วงเวลาแบบนี้ วีหวังมากไปใช่ไหมคะแม่
ยังไม่นอนใช่ไหมจ๊ะให้ยายเข้าไปนะ
ยังไงยายก็เข้ามาอยู่ดีละค่ะ
เออพรุ่งนี้ยายจะขึ้นไปหายายไหมที่รีสอร์ทนะ
อย่าโกรธเพื่อนเลยนะ ยายไหมทำลงไปน่ะเพราะความหุนหันพลันแล่นนะลูก
ยายไหมโทรมาอ้อนคุณยายใช่ไหม
เขาโทรมาบอกว่าเขาเสียใจที่ทำไปแบบนั้น
ยายไหมก็เป็นอย่างเงี้ยทุกทีอะค่ะทำไมไม่รู้จักคิดก่อนที่จะพูดบ้างอะ
เอาน่ะ ยายไหมเขาแคร์เรามากนะ เขาบอกกับยายว่าวันนี้ เรามีท่าทางว่าโกรธเขามากเลยเหรอลูกขึงขังขนาดตัดเป็นตัดตายเลยเชียวเหรอฮะ
ก็ยายไหมอะพูดยั่วโมโหนี่คะ